ตัวนี้ ตัวนี้นะ List Car ก็คือแบบลองรถนั่นแหละ ทุกคนเราเราจะลองรถในโรงรถเนี่ย กด ลุงไปทำเกียร์ไหมออกตัวช้า แต่ว่ารอบปลายไม่ดีนะ ออกดันโลดูเลย เอารถเขย่า ปุ๊บนี่ทุกคนสามารถลงได้ลงรถได้ด้วย โคตรเอาเรื่อง นี่ขึ้นไปลงรถได้ด้วยนะทุกคนนะ สวัสดีครับมาพบกับลุงลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Car Parking สี่หรือ Cpm สอง นั่นเองนะครับผมกลับมาแล้วนะครับผมกับ Cpm สอง นะครับผมลุงหายไปนานนะฮะผม <laughs> คิดถึงกันหรือเปล่าวันนี้ก็จะมาทำการบอกระบบแล้วก็ในตัวเกมนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมน่าเล่นหรือเปล่านะครับผมเออทำไมหน้าลุงขาวทำไมตัวลุงแดงวะ อ่าโอเคครับผมระบบมันก็จะคล้ายๆเดิมแต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่แบบรายละเอียดเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าระบบมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็มี หญิงมีชายนะครับผมกลับมาแล้วกับเมาส์ อาร์ โอ จี นี่หญิงชายนะครับผมมันก็ยังแบบตัวละครยังเหมือนเดิมนะเออ ตัวผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมหน้าตาหน้าตามก็ยังแบบ นี่น้องชานมใช่ป่าวะ น้องชานมของแท้อืม ก็ประมาณนี้ทุกคนนะเออตัวละครนะครับผมแว่นเบิ้ลอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะ นี่นะครับผมเดี๋ยวดู ตอนนี้เงินลุงเหลือสองร้อยแปดสิบบาท แบบโคตรเซ็งอ่ะแบบซื้อรถไปสองคันแบบเงินแทบหมดอันนี้ก็ของยังเหมือนเดิมนะ เออแบบก็ยังแบบเป็นของที่ เหมือนใน Car Parking หนึ่งเลยนะครับผมอ่ะพวกท่าตรงท่าเต้นก็ มีเหมือนกันนะครับผมนี่ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมนี่พวกนี้ห้าสิบทอง นะอ่ะออกไปดูข้างนอกเลยครับผม ฟึบนี่เข้ามาในโรงรถนะครับผม ก็มาไล่ระบบตั้งแต่อันแรกเลยนะอ่ะ setting ก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นยศนะทุกคนยศอันนี้เงินเงินเงินเขียวเงินทองยศ ยศลุง beginner นะทุกคนยศแรกเลยแล้วก็อันนี้ setting นะพวกค่า setting อันนี้ general ก็คือพวก อ่าอันนี้จะเป็นอ่าคนนะคนที่อยู่ในใน map เราจะเปิดเยอะเปิดน้อยแล้วก็รถที่อยู่ใน map นะครับผมพวก ยู ไอ ก็คือพวกไออ่าพวกอะไรนะต่างๆนะพวก analog พวกอะไรเงี้ยที่มันโชว์ในรถนะทุกคนนะเออก็ตั้งค่าแล้วแต่คนจะตั้งนะทุกคน เนี่ยพวกโชว์ เอฟ พี เอส เห็นไหม เอฟ พี เอส ก็ขึ้นเห็นไหม สามสิบเจ็ดเนี่ยพวกอะไรกัน พวกไอเนี่ยพวก F เกี่ยวกับไอแสงเสริง bottom อะไรในในในตัวเกมนะทุกคนนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นค่าอะไรนะอันนี้ speed อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็น เกี่ยวกับอ่าหน้าจอนะทุกคนนะอันนี้ก็ไปอันต่อไปนะอันนี้ก็เป็น account ของเรานะทุกคน ไอ ดี ของลุงก็เป็น อ่าอะไรเนี่ย วี บี หกสี่ศูนย์ห้าสองศูนย์นะทุกคนจำไว้เลยนะ วี บี หกสี่ศูนย์ห้าสองศูนย์นะอ่ะแคปหน้าจอไว้ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะ ชื่อเหมือนเดิมนะทุกคน Shadow นะทุกคนนะ SD1 นะ ชื่อนี้ นี่มาแล้วทุกคนอ่ะกด Sign in อ๋ออันนี้มันลบลบ Account น่าจะไปลบนะ อันนี้อันนี้ Login นะ อันนี้ไปดูอันต่อไป Control นั่นก็เป็นแบบ อันนี้ใช้ Control แบบลูกศรนะ ขึ้นลงซ้ายขวาเหมือนที่เราใช้ใช้ อันนี้ใช้พวงมาลัย อันนี้ใช้แบบ gyro นะ เอียงหน้าจออย่าไปใช้เลยงงนะ ใช้นี้ก็พอทุกคนนะ อันนี้น่าจะเป็นความเร็วนะ ความเร็วของการกดปุ่มอ่ะเลือกเพิ่มสักหน่อยหนูว่าน้อยไป อันนี้อ่าอันต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับรถ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า เอ บี เอส เบรกเบิกอะไรนะที่มันเหมือนใน Car Parking เนี่ยหนึ่งแหละ ทุกคนเห็นไหม Park โทอันนี้ปิดไปเถอะนะ อันต่อไปเป็น sound นะ นี่เสียงลงก็ลดลงหน่อย ถ้าอยากได้เสียงเยอะก็ลดเพิ่มขึ้นไป ลุงจะใช้ประมาณนี้ มันจะเยอะเกิน แล้วก็เป็นกราฟิกนะทุกคนนะ กราฟิกเขาตั้งมาให้แล้วนะ มีมีเซตเป็นแบบเซตเลยนะแบบถ้าเอาแบบใครเครื่องไม่ไหวก็ low นะ low ก็จะแบบภาพแบบ low low เลย ลุงก็จะปรับตามที่มันปรับมาให้ อันนี้โทรศัพท์เขาตั้งมาให้นะ เครื่อง ultra นี้น่าจะกระตุกเลยแหละ เพราะว่าภาพมันสวยจัดอันเนี้ยเขาตั้งมาให้เราก็ไม่ตั้งตั้งเอง ก็เปิดปิดอะไรก็แล้วแต่ไปดูเอฟเฟกต์พวกนี้ก็เป็นพวกเอฟเฟกต์แบบไอ้พวกแสงพวกเงาพวกอะไรเงี้ย เออพวกควันพวกอะไรเงี้ยก็จะเปิดจะปิดก็แล้วแต่เรานะ นี่ลุงก็ตั้งไว้ประมาณนี้ นี่ก็เป็นสไตล์ฟิล์ม อันนี้สไตล์ดิจิตอลนี่คือสไตล์ของภาพนะ เป็นแบบสไตล์หนังหรือสไตล์อะไรเงี้ยลุงก็สไตล์นี้ แต่ลุงชอบสไตล์ cinematic ว่ะ cinematic ภาพมันจะดำออกทึบๆกว่า เห็นไหมภาพมันจะไม่ค่อยสว่าง มันจะออกทึบๆ มันจะออกแบบ แนวแบบว่าหนังอะภาพหนังอะอ่า อันนี้ก็ multiplayer อันนี้ก็จะเป็นพวก อ่า พวกอะไรอะไอชื่อคนในเกมนะ เออ ชื่อคนในเกมอะไรเงี้ย ชื่อนู่นชื่อนี่นะ แบบปิดชื่อ ปิดแชทอะไรเงี้ยเนี่ย ปิดแชทอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ปิดการขาย ปิดการซื้ออย่างเงี้ย เออ ปิดการ add เพื่อน ปิดการแลกรถเงี้ย เออ อันนี้ก็อะไรเนี่ย ปิดการขายรถ เออ อันนี้ก็ chat voice ก็คือคุยไมค์นะครับผม เนี่ย พวกเนี้ย อันนี้ก็ปิดชื่อ ปิดแชทนะ อ่ะ อันนี้โซอ๋อ อันนี้ก็เป็นโซเชียลของเขา สามารถกดเข้าไปดูได้นะ TikTok TikTok ของเขานะ นี่ อันนี้ก็ Cinematic นะ ภาพมันก็จะดูแบบมืดๆหน่อย ถ้าปรับเป็นแบบเดิมนะ เดี๋ยวนะ ปรับเป็นแนว เอ่อ นี่ ฟิล์ม ภาพมันจะออกขาวหน่อย ขาวไปเลย แล้วแต่คนชอบนะทุกคนนะ ลุงก็ชอบแบบภาพมืดๆหน่อย ดิจิทัล ไม่รู้ว่า แล้วแต่คนชอบอะลุงชอบแบบอะไรที่มันเป็นแสงเงาอะ อันนี้มันมืดไปไหม นี่ดีกว่า นี่อ่ะอันนี้ดีกว่า มา มาเริ่มกันเลยทุกคน อันนี้คือ cursor แรกนะ ไอ้ปุ่มแรกนะ ปุ่ม start นี่กดเข้าไป ก็จะมีด่าน อันนี้คือเล่นเลเวลนะ คือเล่นผ่านด่านเพื่อเอาเงินนะ ลุงเล่นไปหกด่านแล้วไหม อันนี้น่าจะเป็นแบบ rank อะ ไอแข่ง rank นะทุกคนนะเนี่ย ลุงเข้าไปแข่งรอบหนึ่งแพ้เขา มันจะแข่งแบบจับเวลาเนี่ยไหม เอส สิบสาม เนี่ย ได้ถ้วย ได้ถ้วย ได้ถ้วยอะไรเนี่ย เอส เก้า อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร ซีซั่นแรกนะ เออเนี่ย อันนี้จะเป็นเก็บ rank นะทุกคน เข้าไปแข่งแบบแข่งทางตรงจับเวลานะ อันนี้ก็จะเป็นเล่นคนเดียว single player เอ่อ อันนี้เล่นคนเดียว อันนี้ก็เป็น multiplayer ก็เลยเล่นแบบออนไลน์นะ อันนี้ก็เล่นแบบหาเงินนะ อ่า ประมาณนี้ไปดูกันต่อไป อันที่สองนะทุกคนนะ วันนี้มาเรียนรู้ไอ้ตัวพวกปุ่มต่างๆ บางคนอาจจะไม่รู้นะ ยังไม่ศึกษา หรือไม่รู้นะ ลุงก็จะมาบอกให้นะครับผม อันนี้พอเข้ามาในปุ่มตัวนี้นะทุกคนนะ ตัวเนี้ย เกลีย กา เอ่อ กะ เขาเรียกว่าอะไร กาลาด เออ กาลาดนะ พอเข้ามาในกาลาดนะ ก็จะเป็นรถที่เรามีอยู่ในช่องนี้ มันจะมีสล็อต ถ้าเรามีแค่สามสล็อต เราก็สามารถซื้อได้แค่แค่สามคันนะทุกคนนะ ซื้อได้น้อยมาก คือต้องต้องเพิ่มสล็อตอะใช้กี่บาทไม่รู้อะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยทอง เป็นเงินหมดเลย อ่ะ โอเค ก็พอเข้ามานี้ก็มีคำว่า new car ก็คือคือสามารถ มันก็จะพาเราไปที่ตัวซื้อรถนะทุกคนเห็นไหมนี่เงินเขียว พวกนี้เงินเขียวนะ เงินคงเงินเขียวอยู่นะทุกคน รถมีทั้งหมดอ่าร้อยกว่าคันนะร้อยห้าสิบเก้าคันไหมนี่พวกนี้พอเริ่มเริ่มหลังจากไอเนี้ย หลังจากคันเนี้ยนะทุกคนเนี่ยเนี่ยคันเนี้ยก็ บี เอ็ม คันเนี้ยมันจะเป็นทองแล้วรถ ต้องเติมแล้วทุกคน ลุงแนะนำนะ ถ้าลุงแนะนำให้เล่นนะ เอ่อ รถที่มีน้ำหนักเบาใช่ไหมพันเก้าร้อยพันหกร้อยก็แนะนำให้เล่น อี เค แหละนะ ไม่ก็ Civic นะ เออ แนะนำให้สองคันเนี้ย เก้าเก้า เอช พี ถ้าถ้ามึงแบบอยากแบบสายฟรีนะ เออ เนี่ยไม่ก็เล่น อี เค ไปเลย เล่น อี เค ไปเลย ทุกคน ง่ายดีนะทุกคนนะ ลุงก็จะเล่น อี เค ไปปั้นยาวๆไปก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ นั่นคือรถ อันนี้รถซีดาน อันนี้รถออฟโรดนะ อันนี้รถบรรทุก อันนี้ อันนี้รถทั่วไป อันนี้รถ ยู เอส เอ อันนี้รถยุโรป อันนี้รถเอเชียนะรถเอเชียมีแค่สองคันเองเหรอ น้อยจุง อ่ะ โอเค ทุกคน ก็อันต่อไปนะทุกคนนะ ปุ่มนี้ car setting ก็คือ set up รถนะ มันสามารถเอาแบบเนี่ยเข้าไปทำเครื่องได้ทุกคน นี่ต่อไปก็จะมาศึกษาเรื่องเครื่องกัน ตัวนี้คือ engine setup นะทุกคนก็คือปุ่ม engine สามารถแบบ set up เครื่องซื้อเครื่องเติมเครื่องแต่งเครื่องลงเครื่องอะไรเนี่ยทุกคนเข้าไปเลย เข้ามาตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราแต่งไว้แล้วนะทุกคนเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยช่องพวกเนี้ยคือเราแต่งไว้แล้วนะ เครื่องเราเป็น บี หก พันห้าร้อย พันห้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี น้ำหนัก ร้อยแปดกิโล คือยังไม่ก็เริ่มไม่ศึกษาเหมือนกันอ่ะกดเข้าไปตรงนี้นะทุกคนบล็อกบล็อกก็คือบล็อกลูกสูบนะทุกคนเราจะ ถ้าเราจะเพิ่มลด ซีซี แล้วก็ต้องเพิ่มบล็อก ลูกสูบตัวนี้ให้มันใหญ่ กดเข้าไปตรงนี้ ตอนนี้เราลุงใช้ตัวนี้อยู่นะทุกคนนะเนี่ย B บี สิบหก ใน เจ ดี ดับเบิลยู บล็อก ก็คือให้ความความอะไรเขาเรียกแปดร้อย เอ็น เอ็ม แรงแรงแบบ เนี่ยลุงใช้ตัวนี้อยู่นี่ทุกคนไหมแพงสุดอะก็ทุกคนแพงสุดเนี่ยราคา สี่พัน มันให้ เอ็น เอ็น เนี่ยคือรอบแรงบิดที่แปด แปด แปดร้อยก็คือเยอะที่สุดในในบรรดานี้นะบรรดาตัวเครื่องนะทุกคนอันนี้ก็คือเครื่องที่เรามีอยู่ใน store inventory ก็คือตอนนี้เครื่องแรกเรา ให้แรงบิดอยู่ที่หกร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิ ให้แรงบิด อยู่ที่ เท่าไหร่วะ มองไม่ออก น่าจะเป็นตัวเนี้ยให้แรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบแต่ลุงซื้อใหม่แรงบิดอยู่ที่แปดร้อย นะก็ประมาณนี้ให้ดูเอาอันนี้ก็เป็นก้าน ก้านมันก็จะมีเห็นไหมแรงแรงบิด ทนแรงบิดแรงชักอะไรเงี้ยเนี่ยลุงซื้อตัวนี้แหละ ให้แรงบิดที่ห้าร้อยสี่สิบ แต่แรงบิดเยอะน้ำหนักก็เยอะขึ้นไปเหมือนเดิมนะทุกคนก็เอาดูเอา นี่อันนี้ก็จะเป็นสปริง และเอ้ไม่ใช่เป็นเอ่อเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ตัวส่งแรงอะทุกคนเออเนี่ยถ้าเราซื้อซื้อแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อคำว่า complete เนี่ยคือเราใช้อยู่ ให้แรงบิดหกร้อยไหม ลุงแนะนำนะไม่ต้องไปแต่งอย่าเพิ่งไปแต่งรถนะแต่งเครื่องก่อนเลยมาถึงถ้าเราเราจะซื้อ เอ เค ใช่ไหมซื้อ เอ เค มามาถึงมีเงินปุ๊บซื้อ เอ เค เลย ซื้อ เอ เค มาทีนี้ไปหาเงินมานะครับผมเรามาแต่งเครื่องก่อนเลยอย่าเพิ่งไปแต่งสีแต่งอะไรนะ ลงเครื่องให้แรงก่อนเลยนี่ลุงเอาลูกลูกสูบนะทุกคนนะนี่ นี่อันนี้คือลูกสูบนะ ลูกสูบก็ เอาตัวนี้เลยแพงสุดเหมือนกันจะได้แรงที่สุดแล้วก็อันต่อไปน่าจะเป็นตัวไอ แผงคลัตช์นะ ตัวคลัตช์อ่ะ อืมเขาเรียกคลัตช์ ลุงก็แพงสุดเหมือนเดิมใช่ให้เนี่ยให้แรงจับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ ตัวเนี้ยไฟวินเออไฟวินเขาเรียกไฟวิน ไฟวิน บล็อกไลน์นี่อันนี้อ่ะโอเคอันนี้น่าจะไม่มีอะไรละต่อไป พวกนี้ก็เข้าไปดูเอานะเข้าไปตรงนี้มันก็จะมีพวก อะไรมีหลายอย่างก็ศึกษากันต่อนะนิดนึง เดี๋ยวมันจะยาวนะอ่ะ เข้ามาพวกนี้มันก็จะมีพวกมีอีกนะ เนี่ย มีเขาเรียกอะไรไอตัว ข้อเหวี่ยงนะ พวกข้อวงข้อเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะมีให้ซื้ออีกเหมือนเดิม เนี่ย ข้อวงข้อเหวี่ยง ซื้อไม่ได้เงินไม่มี ก็ค่อยๆดูเอานะครับผมเนี่ยมันก็ค่อยๆศึกษารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแต่มันสนุกแน่นอนเพราะว่า มันวัดกันที่แต่งเครื่องแล้วก็ลุงจะไม่ทำการ แฮ็กเกมนี้เลยนะครับผมลุงจะทำให้มันแบบอยู่นานที่สุดนะครับผมอย่าไปแฮ็กเขา เล่นด้วยความสามารถนะครับทุกคนเล่นด้วยความสามารถนี่อันนี้พวก เฮด อันนี้คอท่อนะเออคอท่อเนี่ยแต่งพวกเห็นไหม Air flow Air Fighter Air Filter ก็คือกรองอากาศนะ คือมันเหมือนรถจริงเลยคือมันเหมือนเราแต่งรถจริงๆเลย นะทุกคนนะเนี่ยอันนี้เอ่อ intercooler เพิ่มความเย็น ก็เน้นแต่งเครื่องไปก่อนนะครับผม อันนี้คืออะไรอ๋อ ก็คือเครื่องที่มันแบบ เป็นเซตของมันเหรอ เป็นเป็นเครื่องที่เราแต่งอยู่นะทุกคนเอออันเนี้ยอันนี้อ๋อก็คือของที่เรามีอยู่อยู่ใน store Engine Marking อันนี้คือของที่เราขายอยู่เขาขายอยู่ก็จะให้ดูว่าเครื่องตัวไหนเป็นยังไงเงี้ยสามารถเข้าไปดูได้นะ รันต่อไปก็เป็นเกียร์เซตก็คือสามารถแบบเอาเกียร์ เกียร์ลูกไหนที่เราซื้ออยู่นะทุกคนนะเข้ามาเซตเกียร์ได้ก็คือเซตเราจะออกตัวยังไงนะกดเข้าไปตรงนี้ นี่ มีเซตเซตแบบนี้นะทุกคนนะ เนี่ยมันจะมีรอบของมัน เซตเอา เกียร์หนึ่งนะทุกคนนี่เกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งก็ออกตัวจะดีหน่อยนะ speed เกียร์สองก็ไล่ลงมานี่ไล่เกียร์ดีกว่าลงทุกคนไล่เกียร์ เกียร์สามเกียร์สี่ก็ไปยาวๆหน่อยเกียร์ห้าก็ตอนนี้เรามีแค่ห้าเกียร์ อืม ตรงนี้ก็ speed ต้น speed รวมนะ speed รวมก็เอาสักนิดนึงกลางๆหน่อย เลยกลางนิดนึงอ่ะ save การเซตเกียร์คล้ายๆแบบนี้แหละ ก็ต้องไปลองดูลุงก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะเพิ่งจะลอง นะครับผมนี่จะซื้อเกียร์ก็เนี่ยมีหลายลูกอันนี้มี gearbox นะมันจะมีเนี่ยให้เราซื้อหลายอย่างเลย gearbox มีหลายอย่างใช่ไหมให้ค่าให้ค่าคล้ายๆกัน น้ำหนักก็จะต่างกัน มีหลายแบบ มีเกียร์หลายลูกหลายรุ่นหลายยี่ห้อใช่ไหม แล้วถ้าใครอยากได้เกียร์ออโต้ให้เลือกเป็น เอ ดับเบิลยู ดี นะเอ้ยไม่ใช่ E Auto A เอ ที นี่คือออโต้แต่ เอ ดับเบิลยู ดี นี่คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ถ้าใครอยากขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือก เอ ดับเบิลยู ดี นะ นี่มันจะมีเกียร์ที่มันไม่เป็น เอ ดับเบิลยู ดี นี่ไหมขับเคลื่อนสองล้อ เอฟ ดับเบิลยู ดี นี่ขับเคลื่อนล้อหน้า มันจะมีขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะครับผม เอ ดับเบิลยู ดี ไหมก็ดูดีๆนะว่าซื้อเกียร์นะครับผมอย่าไปพลาดนะ ลุงให้เน้นแบบ ซื้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ดีกว่านะมันออกตัวมันสี่ล้อมันได้เปรียบอยู่แล้วนะ สี่ล้อได้เปรียบอยู่แล้วนะ เออ เอ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเกียร์ที่ลุงใช้อยู่ก็จะเป็นเป็นล้อหน้าเห็นไหมมันก็ยังออกตัวไม่ค่อยดีอยู่ แต่กำลังเครื่องก็ต้องดีถ้ารถออกตัวสี่ล้อกำลังเครื่องต้องถึงต้องดีนะออกตัวดีก็ตัวนี้เป็น ชัตเตอร์ตัวแผ่นคลัตช์ ตัวนี้ก็ซื้อได้นะทุกคนนะมันให้แรงบิดที่ต่างกันใช่ไหมแรงบิด เจ็ดพัน ใช่ไหม คือทนแรงบิดได้เยอะนะ แล้วก็ตัวนี้ ไอตัวชุดเกียร์ชุดชุดส่งกำลังเกียร์นะ ตัวนี้ก็เลือกเอานี่มีพวก แรงบงแรงบิดหรือน้ำหนักอะไรเงี้ย มันจะมีแบบว่าแรงส่งแล้วเกียร์เนี่ยถ้าเราซื้อเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะเพราะมันมีห้าเกียร์มีหกเกียร์ ก็ลุงก็ยังศึกษาอยู่เนี่ยกี่ speed เจ็ด speed อันนี้เจ็ด เจ็ด speed ไหม เจ็ด S เจ็ดเกียร์นี่แปด speed เห็นไหม ดูดีๆนะก่อนซื้อนะครับผมเก็บตังค์ซื้อซื้อแบบเก็บดีๆเลยค่อยมาซื้อนะ เกียร์ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับผมเจ็ด speed อันนี้แบบ เจ็ด ก็ดูเอานะครับผมมันมีหลาย speed นะ ห้าตอนนี้ลุงที่ลุงใช้อยู่คือห้า ห้า speed เนี่ยที่ลุงใช้อยู่เห็นไหม รุ่นเนี้ยมันเป็นห้า speed มันไม่บอกหรอกเราต้องดูนะครับผมเราต้องดูรุ่นเกียร์ บางเกียร์มันจะบอก อ่ะไปดูอันต่อไป อันนี้เป็นโช้คก็คือปรับพวก ล้อช่วงลงช่วงล่างเงี้ยอย่างเงี้ยล้อแบะล้อเบอะอะไรก็ปรับกันไปนี่ ล้อล้อหันเยอะหันน้อยอันนี้ อันนี้ล้อแบะนะ อันนี้ล้อหันเยอะหันน้อย อันนี้ อันนี้เป็นล้อเลี้ยวได้เยอะ เลี้ยวได้เยอะเลี้ยวได้น้อยอันไม่ต้องปรับเยอะ อันนี้เหมือนกัน คล้ายๆกันอันนี้ก็ เหมือนกันล้อแบบเอียงหน้าเอียงหลังล้อแบะหน้าแบะหลังก็ไม่ต้องไปตั้งเยอะเน้นตรงกลางไว้ก่อนนะมันปรับ เยอะเกินก็ไม่ดี อันนี้มันบอกอันนี้เขาจะบอกว่าไอ้ศูนย์ถ่วงรถเป็นยังไงตอนนี้นะ อืมอันนี้ก็จะเป็นอะไร อ๋อล้อหลังนะทุกคนอันนี้ล้อหลัง อันนี้ล้อหลังล้อหลังจะเลี้ยวเยอะรถจะเป๋นะอันนี้นี่ล้อหน้าอันนี้ล้อหลังนะ อันนี้จะเป็น อ๋อล้อล้อยื่นล้อล้อแบบยื่นล้อยื่น ล้อยื่นหน้าหลังอ่าอันนี้ก็ปรับไป ก็ save save ด้วยนะอย่าลืม save นะทุกครั้งนะ แล้วก็ ตัวไหนต่อ <coughs> เยอะอะทุกคนเยอะเยอะบอกเลยรายละเอียดเยอะมาก อันนี้ล้อยื่นใช่ไหมอันนี้ไปดูอันนี้อันนี้ก็ความเอียงตัวของรถ มันจะเน้นพวกออฟโรดมากกว่าลุงไม่ปรับเยอะนะแล้วแต่คนจะเล่นนะทุกคนนะอันนี้ก็ปรับปรับเสร็จแล้วก็ save เข้าไปใหม่ ปรับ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 แล้วก็ save อันนี้น่าจะเป็นความนิ่มไหม อ๋อ ยกหน้ายกท้ายนะทุกคนอันนี้ อันที่สามนี่นะ สปริงเกอร์เนี่ยสปริงเนอร์ สปริงรถน่ะนั่นแหละทุกคนเออ ก็แต่งเอาแค่นี้ก็สวยละ พวกนี้ก็เป็น ยกหน้ายกท้ายคล้ายๆอันภาคแรกแหละทุกคนจะมีสี่อันใช่ไหม แต่ก็อย่าลืม save เข้าไปใหม่ เราไปดูนี้ อันนี้น่าจะเป็นโช้คสูงโช้คต่ำ ก็ไม่ต้องสูงมากอันนี้ประมาณ มันดูไม่ค่อยออกเห็นไหมมันจะมองมันให้เรามองตรงนี้ ก็ไม่ต้องปรับเยอะหรอกมันก็ปรับมาดีอยู่แล้วล่ะทุกคน มันจะมีแบบเด้ง soft เห็นไหม soft เนี่ย soft กับแข็งพวกนี้จะไปเน้นไปทางพวกออฟโรดมากกว่า ไปดูต่อไปอันนี้อันนี้ รีบอล ก็จะเป็นพวกโช้คแหละพวกนี้แหละอ่ะ โอเค ออกไปดูกันต่อไปอันนี้จะเป็น แต่งสีนะทุกคนเห็นไหมเป็นรูปน้ำมันเครื่องพวกสีเอ้ย อันนี้พวกอะไรนะทานคอนสเตเนต พวกน้ำมันมะ เติมน้ำมันเหรอจะบอกนะว่าเติมน้ำมันทีละพันพันห้าร้อยพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เติมอะไรอะเติมยาง โอ้แม่เจ้ายางเหรอ ลมยางเหรอเนี่ยบาร์เออลมยางเนี่ยยี่สิบเจ็ดจุดบาร์โหมีลมยางด้วย โอ้โห อันนี้ออยคอยอันนี้เกียร์ อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันเครื่องมะน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเครื่องด้วยนะ อันนี้อะไรอะล้างรถเหรออ๋อล้างรถ อันนี้น้ำมันน้ำมันรถน้ำมันรถเหลือสี่สิบสี่ เออก็ประมาณนี้ทุกคนนี่ก็วันนี้ก็มาศึกษารายละเอียดนะ ถ้าเราจะเติมก็โหกี่บาทวะเนี่ย เออนี่ยังไม่คิดบาทนะเพราะว่าลุงไม่เติมโอ้เติมมีเก้าห้าด้วยเหรอเก้าห้าเก้าแปดร้อย E E E แปดห้า เติมแม่งเก้าห้าเต็มถังไปเด็รออะไรอ่ะ อ่ะอันนี้น้ำมันนะผมอ่ะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ให้คนที่ น้องๆที่ยังเล่นไม่เป็นแล้วก็อยากศึกษานะลุงก็มาแบบแกะให้นะว่าอะไรคืออะไรนะครับผม นี่อันนี้คือน้ำหนักของรถเรานะนี่เกียร์เรามีห้าเกียร์น้ำหนักพันเจ็ดร้อย อันนี้ ไมล์วิ่งไป หกจุดหนึ่งเก้า กิโลนะระบบ ที่เราใช้อยู่เป็น automatic คืออันนี้คือรถของเรานะที่เราเซตไว้ นะ สามารถนี่เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว พอมาตรงนี้ใช่ไหมพวกรถอันนี้ อันต่อไปนี่เออ visual วีวีวีเซลอ่ะวีเซล training ก็คือทำแบบแต่งรถนั่นแหละทุกคนเนี่ย แต่งรถนั่นแหละมีเยอะเลยเนี่ย พูดไม่หมดหรอกทั้งวัน เนี่ย เอ้ยลุงมีสูตรหนึ่งเว้ยเดี๋ยวนะเขาเขาสูตรใส่ใส่ของทองฟรีสูตรมันบั๊กอยู่ทุกทุกคนเดี๋ยวลุงจะสอนนะอันนี้ใส่กันชนหน้า อันนี้ใส่กันชนหลัง เดี๋ยวดูนะนี่ใส่กันชนข้าง ไม่มีตังค์จะซื้อหรอกตอนเนี้ยเอาเงินทองก็ยังไม่มีซื้อเลย นะ มันมีสูตรหนึ่งไว้เขาทำได้อยู่นะอันนี้พวกแผ่นโครงค่าอันนี้อันต่อไปอันนี้ body นะอันนี้อันต่อไปอันนี้เป็นทำสีนะอันนี้สีรถนะ เราจะเอาสีเงาสีด้านสีเดินเนี้ยมันจะมีเห็นไหมมีให้เลือกเลยเนี่ยเอาสีปกติ ไม่ต้องไปเลือกเยอะเราเอาสีปกติอะดีแล้วเนี่ยเนี่ยสีเนี้ยสวยละสีแดง ไปดูอันต่อไปอันนี้จะเป็นล้อนะทุกคนนะ ล้อเลอะเลือกเอานะ แล้วก็ไปดูต่อไปอันนี้ธงชาติ คงไม่มีตังค์ซื้ออันนี้เบรกนะทุกคนนะเขาเขาว่า สูตรซื้อเบรกนะทุกคนนี่อันนี้เลือกอันนี้ไว้ใช่ไหมเดี๋ยว ทำไมเลื่อนไม่ได้วะ เนี่ยผ้าเบรกใหญ่เนี่ยใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ กดกดอะไรวะ ลองกดซื้อดูนะซื้อไม่ได้ใช่ไหมให้กดกลับไป กดกลับมาที่อันนี้ดิ ลุงเห็นเขาทำอยู่นะแต่ว่า ยังทำไม่เป็นเหมือนกัน นี่ กดกลับไป เนี่ยกดกลับไปกลับมานี่แหละแล้วก็กดซื้ออะไรเงี้ยมันจะซื้อได้นะผ้าเบรกตัวเนี้ย ผ้าเบรกใหญ่ อ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนเจอละ นี่นี่นี่ตัวเนี้ยที่เขาจะซื้อเนี่ยแหละคือสูตรบั๊กตัวนี้นะทุกคนนะ สีอะไรดี สูตรสูตรบั๊กซื้อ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 ไอชุดแต่งตัวเนี้ยซื้อแบมโบ้ตัวเนี้ย อ่าเลือกไว้นะ เลือกไว้นะเราก็เราก็เลือกขนาดเอาเอาแบบไหน เล็กใหญ่ อ่ะ กดซื้อซื้อไม่ได้กดกดตัวนี้เลื่อนกลับไปตัวนี้ กดเลือกไว้ แล้วก็กด ซื้อดูดิ ว่าไม่ได้วะ ตัวนี้ไม่ ไม่ได้แล้วเหรอ ไม่รู้อ่ะมันมันเขาบอกว่าให้เลื่อนไปเลื่อนมานี่แหละเลื่อนไปเลื่อนมา เลือกไว้แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา แล้วก็กดซื้อ มันจะซื้อได้เขาบอกมันจะซื้อได้ ไม่ได้เว้ย เฮ้ย ไม่รู้อะลุงไม่โกงหรอกแต่ว่าถ้ามีบั๊กก็เอาเหมือนกันอะ ตัวนี้คืออะไรล้อหน้าล้อหลังเหรอ อ๋อล้อหน้าล้อหลังอันนี้ล้อหลังอะ ล้อหลังก็จัดเต็มไปเลย อ่ะ ซื้อดิ ไม่ได้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองไปหาซ้ำสูตรไปหาดูอีกทีนึงว่าเขาทำกันยังไงนะ นี่ล้อหน้าล้อหลัง ถ้าเบรกใหญ่นี่จะเบรกดีนะ ซื้อไม่ได้อ่าไม่เป็นไรต่อไปทุกคน จะเป็นสีนะพวกสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะนี่สติ๊กเกอร์ เขาให้คลิกที่รถนี่สติ๊กเกอร์แล้วทุกคนเราก็เปลี่ยนสีเอา ประมาณนี้อ่ะ ก็ก็ใครอยากตรงอยากแต่งก็ว่าไปนะสติ๊กเกอร์ก็เยอะอยู่ อ่ะ มันมีอะไรบ้างอ๋อมีแบบสติ๊กเกอร์หลายแบบนะนี่สติ๊กเกอร์ไว้พวก อ่าป้ายทะเบียนก็มีนะนี่เรากดเลื่อนตรงนี้เอา มีสติ๊กเกอร์แบบ เขาเรียกอะไร คอนโซลหน้าเออมันจะแยกกันแล้วก็ตัวรถ แล้วก็เป็นตัวไอ้ป้ายทะเบียน นะทุกคนอ่าโอเค ประมาณนี้อ่ามีเนี่ยทั้งหมดหกอันนะก็ลองไปทำกันดู นะครับผม ก็มีประมาณนี้ อันนี้ อันนี้เมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหมไปดูนี้ Dyno Dyno Run ก็คือเหมือน test test แบบเหมือนลอง test อะ กดเร่งนะทุกคนกดเร่งตรง test รถดูว่ารถเราวิ่งเท่าไหร่อันนี้รถวิ่งวิ่งล้อหน้าเห็นไหม เอ็งต้องไปซื้อเกียร์ที่มันวิ่งสี่ล้อมาก่อน อันนี้เขาเรียก dyno test อันนี้เราแบบไปเซตเกียร์มาแล้วเราก็ลอง test ดู อันนี้อันนี้ถือว่าโอเคนะเนี่ยขึ้นกราฟแบบนี้ค่อยๆค่อยๆไล่ ออกตัวช้าหน่อยแต่ว่ารอบรอบไปแล้ววิ่งดี นะอันนี้คือ ไปดูอันนี้ อันนี้ อาร์ เอฟ test อาร์ พี เอส controller boost ตัวนี้อะไรทำไมกดไม่ได้ อันนี้ถ้าเราเซตเกียร์ใช่ไหมสมมติเรา เราอยากอันนี้เราก็กดตรงนี้ ดูดูว่าค่า เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดร้อย อาร์ พี เอ็ม อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเก่งนะ ยังไม่ค่อยเก่ง ตัวนี้ก็จะกด อันนี้ลองรถนะทุก อันนี้เป็นการกดแบบว่าให้มันให้เราเอารถมาลอง ลองอยู่ในในร้านอ่ะกด back กลับไป โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับไอ การทดสอบนะตรงนี้อย่าไปกดนะทุกคนอันนี้คือลบรถนะ เออลบรถส่วนอันนี้กดไอ้อะไรวะ กด test รถเออตัวนี้ ตัวนี้นะ list car ก็คือแบบลองรถนั่นแหละ ทุกคนเราเราจะลองรถในโรงรถเนี่ย กดตรงนี้ ลุงไปทำเกียร์ไหมออกตัวช้า แต่ว่ารอบปลายนี่ดีนะ ออกดันโลดูเลย เอารถมาลอง ปุ๊บนี่ทุกคนสามารถลงได้ลงรถได้ด้วย โคตรเอาเรื่อง นี่ขึ้นไปลงรถได้ด้วยนะทุกคนนะดูดิ ขึ้นไม่ได้ โอ้ยนึกว่าขึ้นบันไดได้ทำไมว่าทำไมเอาขึ้นได้นี่หว่า นึกว่าขึ้นไม่ได้ นี่ขึ้นมาบนห้องทุกคน นี่ขึ้นมาบนห้องทุกคนมีโต๊ะสนุกด้วยเล่นได้ป่าวะ เอาเรื่องจัดว่า ดูครับโรงรถครับผม โอ้ ก็แบบรวยอะครับเป็นเจ้าของโรงรถเองอะครับผมน้องๆรวยเกิน มาจงจิบกาแฟกันได้นะทุกคนที่เอ่อโรงรถลุงเองนะทุกคน มีรถอยู่สองคัน อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลามาประมาณนี้จะนานไปแล้วอ่ะ แล้วเจอกันครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับคาร์ปาร์กิ้งสองเปิดแล้วนะจ๊ะเราไปเจอกันเด็กๆ